ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta stream ทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่เอเลนดอร์กันนะครับทุกคนและเอเลนดอร์ในเกมนี้ผมจะเอามาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผมเอเลนดอร์ในตอนเนี้ยคือมันไม่ได้เก่งเหมือนซีซั่นก่อน แต่ว่ามันก็ยังเก่งอยู่แต่ซีซั่นก่อนเนี่ยมันคือมันโกงแต่ซีซั่นนี้คือมันแค่เก่งนะครับผม แล้วก็เอเลนดอร์เนี่ยถ้าเล่นใน rank สูงๆขึ้นไปอย่างเช่น100ดาวขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเล่นยากเล่นยากมากๆเพราะว่าคนจะเริ่มจับทางตัวเราได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับผม มาดูในส่วนไอเทม rune พลังแฝงกันดีกว่าไอเทมเนี่ยผมจะเน้นเป็นเซตเนี้ยเซตเนี้ยคือเซตที่ดีที่สุดละไม่ต้องออกคีเยอะคีแค่2ชิ้นพอเพราะว่าตอนเนี้ยคีเวทของเอเลนดอร์มันไม่ได้คีแล้วนะครับมันก็เลยทำให้เอเลนดอร์ไม่ต้องใช้คีเยอะ อย่างเงี้ยก็แรงแล้วไม่ต้องแบบออกทวิกสติงเพื่อมาคีรัวๆๆมันไม่แรงเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าคีอ่ะมันออกแค่คีเดียวก็คือคีแดงคีม่วงมันไม่คีเพราะฉะนั้นอ่ะเซตเนี่ยผมมองว่ามันดีที่สุดมันได้ boost การซีซีด้วยแล้วมันก็ได้มุดลามาสะเพื่อมายิงธงยิงแท้งยิงแนวหน้าให้มันล่วงๆกันไปนะครับผม ส่วนพลังแฝงที่ผมมองว่ามันก็ใช้ได้3แบบใช้ตายเกิดก็ได้ใช้ผีเสื้อก็ได้ หรือไม่จะใช้ Curse of Death ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าเกมนี้ผมจะใช้เป็นตายเกิดผมชอบใช้ตายเกิดซะมากกว่าเนาะ ส่วน rune ก็เป็น rate 10นะครับผม สปิริต10 Dragon Claw 10คือ rune เนี่ยค่อนข้างที่จะดีที่สุดสำหรับเอเลนดอร์ละ Rampage ไม่ดีละเพราะว่าในช่วงต้นเกมอะ late จะดีกว่า Rampage มันจะใช้แบบผู้ช่วง late game นะครับแต่ตอนนี้เอเลนดอร์มันต้องเก่งในช่วงต้นเกมเก่งในช่วงต้นเกมแล้วก็จบในช่วงต้นเกมให้ได้เลยประมาณนี้เนาะยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะเวลาผมลงคลิปอะมันจะได้เตือนนะครับผมโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกรัมนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำไปทางการเล่นเอเลนดอร์ jungle ในซีซั่นล่าสุดนี้นะครับผมในซีซั่นนี้เอเลนดอร์มันก็ไม่ค่อยได้เฉิดฉายเหมือนซีซั่นก่อนๆเพราะว่าที่มันโดน nerf ไปหลายอย่าง แล้วก็ไอ้โดยสำคัญเลยเนี่ยคือ passive ของมัน passive ของมันเนี่ยคือไม่คิ แล้วก็ ulti ของมันเนี่ยก็ไม่ได้ผลักนานเหมือนเมื่อก่อนมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยดูร้ายกาจไม่ค่อยดูมีพิษมีภัยเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมแต่ว่ามันเป็นถ้าอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นเล่นเก่งเล่นช่ำเนี่ยก็คือแบบจะเล่นออกมาได้เก่งมากๆเลยนะครับผม อย่างผมเป็นตัวอย่างเนี่ยไม่ใช่ผมเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งนะครับเอรันดอร์นะผมเล่นพอได้โอเค มาเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันต่อตอนแรกเกมนี้ผมเริ่ม blue ก่อนนะครับเพราะว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มไหนอ่ะผมก็มักที่จะชอบจบกลางนะครับพอจบกลางเสร็จผมก็ค่อยดูนะว่าผม จะไปทำบนบนมีบวกหรือเปล่าถ้าบนไม่มีบวกผมก็จะไปตรงมังกรเล็กนะครับตอนนี้มานาคอสมันจะมาเอา wave กลางมาผมก็อยากทำให้มันเจ็บนะแต่ว่าผมกลัวว่าผมจะเจ็บด้วยดิถ้าเกิด mage เขาเดินมาผมไม่เล่นดีกว่าผมรีบฟาร์มดีกว่ารีบฟาร์มแล้วเดี๋ยวค่อยไปจัดการทีหลังครับ <laughs> elandorr กับนาคอสเนี่ยผมว่ามันสูสีกันนะแต่ผมให้ elandorr เก่งกว่านิดนึงเพราะว่าในช่วงต้นเกม elandorr มันเป็นตัวที่ตีเร็วแล้วมันก็พิ้วเหมือนนาคอสแต่นาคอสอาจจะพิ้วกว่า ตรงที่มันสามารถเคลื่อนที่ไปแบบได้ไวแต่ elandorr มันเคลื่อนที่เป็นวงกว้างได้พิ้วกว่านาคอสก็ไม่ได้พิ้วกว่าหรอกก็พอๆกับนาคอส แต่ damage ของมันน่ะผมมองว่า elandorr มันจ่ายได้เยอะกว่าเพราะว่ามันเป็นตัวตีไกลแต่ช็อตนี้รัวไปก่อนครับผมแล้วก็โดดกลับหลบบอลไปนะชิวๆโอเค แต่ถ้าเล่นกันจริงๆแล้วอ่ะผมว่าถ้านาคอสงัดไม่โดนหรือว่านาคอสแบบของยังไม่เยอะสู้ elandorr ไม่ได้นะ ในมุมมองผมนะจากที่ผมเคยสู้นาคอสมา ผมมักจะชนะนาคอสอยู่เสมอนะ โอเค มาเรา elandorr ใน patch เนี่ยเราก็เล่นเหมือน patch ก่อนๆเลยนะก็คือฟาร์มเรื่อยๆแต่ว่า เน้นจบเกมให้ไวกว่าแต่ก่อนคือจบได้คือจบอย่าไปเล่นยื้อเพราะว่าเล่นยื้อเราไม่เก่งนะตอนนี้เรามาเก็บตกนะ โอเคเราต้อง ulti ว่ะทุกคนไม่งั้นเราไม่ได้นาคอสนะเดี๋ยวเราค่อยกระโดดกลับเพื่อหลบ skill อีกทีนึง แล้วก็ตามไปยิงครับผมโอ้โหเดาะสวยมากโดดกลับมาทีนึง เขากด sprint ว่ะไม่น่าจะไล่ทันนะไล่ไปเสียเวลาเรามาตีมังกรใหญ่กันดีกว่า elandorr นี่เป็นตัวที่เก็บ object ได้ดีมากๆแบบเก็บเร็วเพราะว่าตัวมันตีไกลตีเบิ้ลตีแรง แล้วก็พอมันใช้ skill ทีอะ passive มันจะติดแบบปุ๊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 บเบิ้ลอะยิงเบิ้ลอะมันแบบมันเร็วมากๆโอเคเราก็มาฟาร์มกันต่อนะ โอ้โหเน็ตผม lag ว่ะทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกนี่เสร็จแล้วเราก็ รีบเร่งรีบฟาร์มต่อนะครับไปลุย จัดข้างล่างต่อเลยสวยครับ ถือว่าเรามา gank ได้ดีตอนนี้สกอร์4-1ทีมผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบเราก็ต้องคุมความได้เปรียบอันเนี้ย คุมมันไปเรื่อยๆกดเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้เขาพลาดละเขายืนยิงอย่างเงี้ยมาดิมาดิผมไล่จี้ไล่จี้ไล่หวดไล่จี้ไล่หวดหน่อยนึงไม่ตายครับผมต้องออกแล้วเพราะว่าป้อม patch นี้ยิงแรงมากๆโอเคดีนะที่เรายังได้ support เข้ามาถือว่า คุ้ม ทำอย่างเงี้ย มายิงต่อมี creep ที่ไหนเราฟาร์มเลยนะรีบฟาร์ม creep สมมติว่าถ้าเราเดินมาอยู่แถวๆมังกรเล็ก creep ล่างออกเราฟาร์ม creep ล่าง ถ้า creep ล่างเห็นว่าเพื่อนจะเคลียร์เร็วเราก็มาเคลียร์กลางก็ได้เพราะว่ากลางก็ถึงก่อนล่างแน่นอน โอเคยิงยิงไปยิงไปสวยครับ ผมได้เยอะแล้วว่ะผมได้มา4ตัว assist ไป1นี่รวยจะจัด object นี่ก็เก็บให้หมดครับผม <laughs> เก็บให้หมดอย่าให้เหลือ ไปเนี่ย creep กลางชนเราเอากลางต่อ เพราะว่า mage เขาขึ้นไปเคลียร์บนไม่ต้องกลัวว่า mage เราจะจนนะเพราะว่า mage ใน patch เนี่ยมันเป็นเหมือนตัว เขาเรียกว่าไอ้ creep ตรงกลางเนี่ยมัน mage ไม่ค่อยจะได้นะหรือว่า ได้แต่ว่าป่าก็ต้องมา tag ด้วยอ่ะหรือถ้า mage ไม่ได้ creep กลางอ่ะ mage ก็ต้องไปเล่นบนตอนนี้นาคอสอะไรของมันวะเนี่ยมาดิครับมาดิครับมาดิเนี่ยทำอะไรได้อ่ะ skill หนีหมดแล้วอ่ะจบดิครับ โอเค เหมือนไฮยาเตะจะออกขวามานะ มาจริงด้วยว่ะทุกคนยิงไปยิงไปกระโดดตามไปยิงหลบนิดนึงเดี๋ยวโดน stun ครับผมมีเวเลสมาด้วยว่ะเดี๋ยวเราโดดกลับไปโอเคกลับไปผลักติดกำแพงยิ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 งอีกยิงอีกยิงอีก ไม่ถึงว่ะผมอยากได้ mega kill อ่ะต้องทำไงดีทุกคน ผมดูดเลือดก่อนผมดูดเลือดก่อนเขายังอยู่ตรงนี้ว่ะทุกคนไปดิไปเอา mega kill กันดีกว่าทุกคนไปดิยิงยิงครับผมยิงครับผม ยังสู้สวยมากเพื่อนเอาแลกดิแลกมาดิครับมาดิครับ มาเด้ mega kill แบบหล่อเท่ไปก่อนครับผม <laughs> ก็ยังได้อยู่เนี่ย มา เอเลนอร์ใน patch นี้กด mega kill ครับผมโอ้โหอย่างเท่ patch นี้นี่ทำยาก แต่ก็ยังทำได้อยู่เอเลนดอร์ แต่ถ้า patch ก่อนๆเดี๋ยวโหมันยิงแบบ มันยิงละลายมากอะ <laughs> มันขี้รัวจัดอะ มาเดินทางนี้ก็เสร็จดีครับผมขอตัดเลือดหน่อยโอ้โหเขากด ulti ว่ะหลบก่อนทีนึง โอเคไม่ตามก็ได้แต่เขาเสีย ulti แล้ว ulti เขากับ ulti ผมอะผมเร็วกว่านะเอายังไงอยากเถียงก็โดดหลบไปทีนึงครับก็โดดหลบไปทีนึงครับยิงมาครับก็หลบไปครับ สวยครับ โอเคฟาร์มต่อไม่มีอะไรทำฟาร์มต่อต่อให้เราไปยืนจ่อตรงกลางอะเราก็ไม่ค่อยจะได้อะไรนะเราปล่อยให้เพื่อนเราตีไปดีกว่าส่วนผมเนี่ยมาฟาร์มมาเก็บ object มาทำประโยชน์หรือไม่ก็ไปดันบนก็ได้นะ ถ้าในจังหวะเมื่อกี้นี้แต่ว่าผมเลือกมาตีมังกรไง โอเคเราไล่เลยเพื่อนค้ำไปแล้วเราก็เอาเลยครับ มันอยู่ข้างในว่ะโอเคสวยได้หมดตรงนี้ อย่างนี้เรามีโอกาสที่จะได้ barrack บนมากๆกันนะเพราะว่านาคอสอยู่กลาง เซฟิล่า อยู่ล่าง ได้แน่นอนครับ ตีไปโอเคหวานหวานจบได้ไหมนะเหมือนจะจบได้เลยว่ะทุกคนถ้าเขาไม่กลับกันมาเนี่ยเขากลับปะโอเคกลับละกลับแล้วเราก็กลับ ป้อมกลางคีบเข้านะทุกคน อาจจะไปเอากลางได้อีกนะอีกสักป้อมหนึ่งติดไม้ติดมือมา ยอมไปเถอะอุ้ยนาคอสนายพูดกับใครอ่ะนายพูดกับเพื่อนนะนายพิมพ์อทำไมอ่ะเพื่อน เขามาด้วยกันปะวะทุกคน <laughs> นาคอสถึงกับขั้นแบบยอมไปเถอะเลยอ่ะเจอเอเลนดอร์ผมเข้าไปอ่ะ <laughs> มาดิครับ ยังไงช็อตนี้โอ้โห stun ยาว โอ้โหไม่ดีละผมไม่ดีละผมโดน โอ้โหผลักสุดชีวิต โอ้โหไม่รอดครับผมเหมือนช็อตนี้จะโยนเลยว่ะทุกคนเพื่อนเราไม่ครบเราอยู่แค่3อะ โอเคข้างล่างยังไง เซฟิล่า ตีเข้าไปมานาเตียวทุกคนโอเค ผีเสื้อกลับไปตี ไม่ค่อยดีเลยว่ะช็อตเนี้ยไม่ค่อยสวยเลยออกก่อนออกก่อนตั้งหลักใหม่ตั้งหลักใหม่ เราโยนไปแล้วรอบนึงนะ อย่าโยนอีก <laughs> โยนอีกแล้วเดี๋ยวมันจะยุ่ง โอ้โห นี่ดอกไม่โดน ป้อมล่างนี้ก็อยากได้นะทุกคน มาคีบเข้าละจัดเลย สวยครับ ไล่ยิงหน่อย ไล่ยิงหน่อยโอเค มาดิมาดิฟ้าต่อเลยครับทุกคน ไฮยาเตะเดินมาโยกหลบไปทีนึงโอ้โห โอ้ จิบหายทุกคนมาดิมาดิยิงมาดิครับก็มาดิครับโอ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ยโอ้โห ตายเลย ผม โอเค เมื่อกี้เนี่ยคือผมมีดูดเลือดนะครับแต่ว่า ผมไม่กดมันกดไม่ติดมันติด stun อะไรไม่รู้ตรงเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็น ของเวเลสกับนาตาย่าอยู่ตรงนั้นน่ะ ผมพลาดจัด ผมโยนไป2รอบแล้วว่ะทุกคน การที่ผมได้ mega kill มาคือ มันหายไปแล้วมันหมดไปแล้วมันหมดไปกับการโยนของผมเมื่อกี้นี้ มาเพื่อนเราจะไม่โยนผมจะตั้งใจเล่นแล้วก็จบเกม ตอนนี้มัน10 นาทีละ เดี๋ยวเขาจะฟื้นกันนะถ้าเขาฟื้นกันเนี่ยผมอาจจะซวยนะ โอเค ตีตัวเล็ก ตีบู ชิปกลางมีเพื่อนดันสวยอยู่นะ กระโดดไปยิงต่อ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  กลับก่อนกลับก่อนโหมันต้องที่จะสตันนานนะเนี่ย ขนาดผมมีบูทกันซีซีนะเนี่ย ปั๊มล่างได้อยู่ปะสวยมังกรยิงนาคอสมันจะไปเล่นบนวะ นาคอสนี่ก็พยายามว่ะทุกคนพยายามแบบสุดตัว โอเมนกลับบ้าน <laughs> โดดหลบไปทีนึงโดดหลบไปทีนึง อีกทีนึงไหมอีกทีนึงไหมยิงโอ้พอละพอละพอละแรงว่ะทุกคนนาตาย่าแรงว่ะ ยังอยากเล่นอยู่ <laughs> นาคอสมาทางนี้ปะเนี่ย หาดิครับหาดิครับ ไปไหนดักนี่ไม่เจอในพุ่มมีไหมไม่มี มันฉีกไหนวะเนี่ยทุกคนมันน่าจะฉีกซ้ายแล้ววาร์ปไปแล้วมั้ง คิดว่านะไม่มีเลยอะแถวเนี้ย โอเค ฉีบกลางไม่ดัน เราจะได้ไหมเนี่ย ยิงตอดยิงตอดโดดหลบ พยายามผมจะไม่พยายามยืนยิงตรงตำแหน่งเดิมนานๆแล้วนะ เพราะว่าเวลาที่ผมยิงที่เดิมนานๆผมมักจะโดน skill นู่นนี่นั่นทำให้ผมโดดไม่ออกนะ ผมจะยิงแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ออกยิงแป๊บหนึ่งแล้วผมก็โยกเลยนะผมว่าอย่างนี้น่าจะโอเคว่ะ เพื่อนเราบวกอยู่ว่ะผมว่าช็อตนี้ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่เอ้ยแต่ไอตัวนี้แหลมเข้ามานะ สวยดิ ได้อีกได้อีกเออสวยเพื่อน นาคอสอยู่นู่นว่ะทุกคนตรงนี้เรามี4เขามี2 creep โอ้โห creep อยู่ไกลเทลยิงไปลูก เทลยิงไปลูกเดี๋ยวผมเอา blue ก่อนละกัน creep กลางก็กำลังจะมานะเดี๋ยวผมตัด wave กลางก่อนดีกว่า ไอ้นาคอสมันจะมายุ่งกับตัวเล็กผมปะเนี่ยอย่านะนาคอสผมคุมก่อนผมคุมก่อน โอเค creep กลางเข้าละ creep ล่าง รถว่ะทุกคน โอเมก้าต้องทำอะไรสักอย่างเอาเพื่อนตันป้อมเพื่อน เออสวยจัด เป็นงานอยู่ โอ้ยโดดหลบไปทีนึงก่อน มาดิครับแวบกลับไปแวบกลับไปผลักผลักผลัก <laughs> ผลักก่อนทุกคนตีตีตีโอเคสวย ใครอีกใครอีกใครอีกใครอยากเป็นเศรษฐีมาสิใครอยากเป็นเศรษฐีก็เข้ามาโอ้โหสตันโอ้โหนาคอสยกโอ้โหเกิดแตก ผมมีดูดเลือดไว้ทำไมวะเนี่ยดูดเลือดผมไม่ขึ้นเลยทุกคนโอ๊ยผลักออกไปโดดอีกทีนึงโอ้โหจุกยับจุกยับจุกยับ ยิงยิงยิงน่าจบน่าจบโอเคครับผมสำหรับแนวทางการเล่นเอเลนดอร์ฟาร์มป่าก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครสงสัยแล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าอยากให้ผมทำตัวลีกเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม